น้ำได้ขีบ
โอ้ โอ้ โอ้
23 0626. เอามาเล่น เอามาเล่นทันบ่ล่ะนี่ เอามาเล่นไม่ทันเขาแล้ว ส่งช่อง 9 ไม่ทันแล้วนี่
สลับตำแหน่งอยู่นี่แหละ
สิสลับตำแหน่งอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ถ้าสิออกตัวใดบอกบ่ได้
อันนี้ อันนั้นเป็นเลขหยังเนาะบัดนี้
ตัวเลขมัน 2
บิณฑบาต
ตัวเลขมัน 2
บิณฑบาตเขียนตัวเลขใส่ลงพื้นนะครับ
ว่าง่ายๆ 26 37 48 59 มันสิสลับตำแหน่งกันได้อยู่นี่แหละ บ่ออกเป็น
26 37
48
บ่ได้ออกเป็นคู่ แต่ว่าสิสลับแม่นบ่ค่ะ
นานๆ ครั้งมันจะมาเป็นคู่กันได้
นานๆ ครั้งจะมาเป็นคู่กันได้
26 37
26 37
48 50 59 อันแรกครับ
26
26 37 48 59
59
ชัดเจนอยู่ครับ
ชัดเจน โอ้โห
พอเรามาบิณฑบาตเด้อครับพี่น้อง
ใช่พี่
ครับ
ต้องลายนี้ถึงจะเห็นนะคะ
หลวงพ่อมาบิณฑบาต
ก็มีติ
ทะเบียนรถอะไร
53 บ่
ทะเบียนรถ 53
ทะเบียนรถ 53
8453
8453 ทะเบียนรถหลวงพ่อนะครับ
53 ถ่ายไม่ทันแล้ว ไปแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ ตอนเช้านี่ก็ตักบาตรนะคะ จู่ๆ ปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งลงเขียนตัวเลขให้นะคะ นี่ใครเห็นเป็นตัวอะไรนะคะ
26
26 ค่ะ
37
26 37
48
48 ด้วย โอเลยนะ
59 นี่
59
26 37 48 59
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าโดนๆ มันจะมาเป็นคู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้สลับให้จับใส่กันเอาเป็นเลขสูตรบ่
26 37 48 59 เอ้า ถ้าเพิ่นว่าคันเขียนตัวเลขลงดินนี่ มันคลำบ่เหรอ
บ่ค่ะ บ่คลำ
มันคลำบ่
บ่เด้อค่ะ
บ่คลำดอก
จ้ะ
ถ้าสิออก มันก็ออก
นะครับ
จ้ะ คือมักตัวนี้แล้วเนี่ย
59 นะ
มัก 59 กับเทิงๆ พุ่น
26
59 กับ 26 ค่ะ 59 แต่เพิ่นว่าปกติมันบ่มานะคู่กันเด้
นะครับ ดูตัวเลข
อันไหนบ่คู่กัน
เพิ่นว่ามันจะบ่ค่อยออกคู่
26
อันนั้นสิ
37
จ้ะ
นะครับ
มันสิมาแบบให้สลับ เพิ่นว่ามันสิออกอยู่ในนี่ล่ะว่าซั่น
59 เอาสี่ดู
มัก 37
บ่าวอีสานสี่เบิ่งตัวแรกตัวไหน
26 นี่
ไหน 26 อ่ะ
นี่ 2 นี่ 6
เออ
นี่ 3 นี่ 7 นี่มักอันนี้ละ
48
อันนี้นี่ 4
เออ
อันนี้ 8
ไหน 59 แส
59 อยู่ล่างนี่เด้ นี่ 5 นี่ 9
59 อ๋อ สี่ตัวสี่หาง
สี่ตัวสี่หางแค่นั้นเด้อคุณผู้ชมเนาะ
อย่าลืม 37 ตัวนี้
โอ้มักตัวนี้
บ่าวอีสานมักเนาะ
เจ้
บ่าวอีสานที่แก่นมัก37เนาะ
มัก37
ผมมัก26กับ59
ติดกินยังปะ
เอาได้แล้วครับผม2659
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับ เห็นปู่เขียนเลขนะครับ ปู่บิณฑบาตเขียนเลขให้คุณแม่นะครับ คุณยายหรือคุณแม่นะครับ เขียนเลขให้ 4 ตัว 4 หาง เราไปดูด้วยกันว่าปู่วันนี้วันศีลเขียนเลขให้ตัวไหน ซึ่งงวดก่อนเคยเขียนให้แล้วนะครับ คุณผู้ชมเคยเขียนให้4หางกันเข้าบนล่างเลยนะครับงวดนี้ท่านเขียนให้อีกแล้ว น่าจะบนล่างเช่นเดียวกัน เราไปดูแล้วไปดูตัวเลขแล้วก็ไปถามคุณแม่ดูว่าปู่เขียนให้ยังไงและเข้ายังไง แล้วก็แม่ท่านชอบเลขยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เลขหลวงปู่นะครับคุณผู้ชมนะครับหลวงปู่ให้ตัวเลขไหนเนาะ
26 37
26 37
ที่พ่อเห็นเป็นตัวไหน
50 59 อันแรกครับ
59 26
26 37 48
5
59
59โอ้เลขงาม59
ออก
พอเรามาบิณฑบาตเด้อครับ
โอ้ใส่ดี
หลวงพ่อบิณฑบาตออก
จะเห็นนะคะ
ทะเบียนรถหลวงพ่อมามีติโอ้
ทั้งนี้ชัด
ทะเบียนรถอะไร
53บ่
ทะเบียนรถ53
ทะเบียนรถ53สาธุ8453ทะเบียนรถ
453ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ8453นะครับหลวงปู่มาเขียนให้นะ
ไปแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเมื่อนี้เนาะค่ะ ตอนเช้านี่ก็ตักบาตรนะคะ จูๆปูเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งลงเขียนตัวเลขให้นะคะ นี่ใครเห็นเป็นตัวอะไรนะคะ
26
26
26
37
26 37
48
48ด้วยโอเลขงาม
59นี่
59
26 37 48 59
แต่ปูเพิ่นก็บอกว่าโดนๆมันจะมาเป็นคู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้สลับให้จับใส่กันเอาเป็นเลขสูตรบอก
26 37
26
48
37 48
เพิ่นว่าคันเขียนตัวเลขลงดินนี่มันคลำบ่ฮะ
59
บอค่ะบอค่ะ
มันคลำบ่
บอด้วยค่ะ
บ่คาล้ำดอกถาม
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ปู่มาบิณฑบาตแล้วมาเขียนตัวเลขให้ชัดๆนะครับคุณผู้ชมดูแบบ
9 กับ26
59
แต่เพิ่นว่าปกติมันบ่มานะคู่กันเนี่ย
ดูแบบชัดๆ นะครับ ดูตัวเลขเลยนะครับ ตัวเลขดูนะครับเนี่ย
เพิ่นว่ามันจะบ่ค่อยออกคู่
26
อันยังเสีย
37นะครับ
มันสิมา
แล้วก็ 48
แบบให้สลับ
59นะครับ59
59เอาสี่ดู
มัก37
บ่าวอีสานสี่เบิ่งตัวแรกตัวไหน
26นี่
ใส่26อ่ะ
ชี้ชี้ชี้
นี่
สองอ่ะหกอ่ะ
นี่ 3นี่7
สาม เจ็ดอ่ะ
นี่มักอันนี้ละ
48
อันนี้นี่4
เออ
นี่แปด
อันนี้8
ใส่59แส
59
59อยู่ล่างนี่ดินี่5นี่9
59เอาสี่ตัวสี่หาง
สี่โตสี่หางแค่นั้นเด้อคุณผู้ชมเนาะ
อย่าลืม 37ตัวนี้
จับไป เอาเลยห่วย
โอ้มักตัวเน้น
ไหน 37 ตัวเน้น
บ่าวอีสานมักเนาะ
37
เจ้
บ่าวอีสานที่เก่นมัก37เนาะ
มัก37
ผมมัก26กับ59
ติกินยังบ่
เอาได้แล้วครับผม26ขึ้นให้นะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ครับมี26 37 48 59อ๋อนะครับผม นี่ครับ59นี่ครับเด้อนี่59นี่ครับ48นี่ครับอันนี้48เด้อนะครับพี่น้อง48 48นี่ครับผม37นะครับ26นะครับ26 37 48 59อ่ะนะครับผม
ครับ สาธุสาธุนี่เด้อคุณแม่เพิ่นใส่บานนะครับคุณผู้ชมนะครับแม่ใส่บานปู่ ประทานพรเขียนเลขให้นะครับสี่หางนะครับ นะครับ
นี่คุณแม่ครับคุณแม่
ปู เขียนเลขให้เด้อนะครับคุณผู้ชม
ครับคุณแม่ครับผมจ้างที
2 6 3 2 3 7 4 8 5 9นะครับ
่ พระเพิ่นมาจังซี่นะครับเพิ่นเคยเขียนให้แบบนี้เพิ่นเคยมีโชคบ่ครับสำหรับเพิ่นเขียนแบบนี้ครับผม
ก็มีอยู่เดะล่ะ
พระองค์ที่เพิ่นเขียนให้นี่เพิ่นเคยให้แม่นอยู่บ่ครับ
จ้าเคยให้แม่นอยู่
เคยให้งวดก่อน
งวด งวดงวดที่เพิ่นเขียนให้งวดนั่นนะ มันสับตัวเลขบ่ถูก แต่ว่ามันออกอยู่ในนี่ทั้งบนทั้งล่างแหม
อืม
เพิ่นมักให้ลักษณะแบบนี้บ่ครับเพิ่นจังไดครับผม
แม่นเพิ่นมักให้
เวลาเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นสิมักเขียนให้เลย
จ้า
โอ้
คันมื้อใดเพิ่นคิดอยากให้เด้นี่
ครับ
คันเพิ่นบ่คิดอยากให้เพิ่นก็บ่ให้ เพิ่น
บ่เขียน
บ่เขียน
มีตัวใดแน่นะ
อันนี้สงสัยสิแม่นวันโกนมัน
วันโกน
วันโกนบ่วันนี้
แม่มาเมือง
แม่มาเบิ่งว่ามักเลขตัวไหนแม่
ครับแม่มักตัวใดแม่เมืองเห็นบ่ครับเมืองออกบ่ครับ
เลขที่เพิ่นเขียนนี่แม่มักตัวไหนเบิ่สุดนี่ ครับ
แม่มักตัวใดติ
มันมี
มันมีตัวใดแน่แม่
26
26ด้านบนชัดๆเลยแม่26 37 48
นี่เด้อครับ นี่ท่านผู้ชมนี่คือ 26เด้อนี่หมองมือแอดมินนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ตัวใดบ่าวอีสานที่เขียน37บ่ครับ
59
37
37
37นะครับ
เว้าพื้นมักมันก็มักซุตัวล่ะมันคือซุตัว48 57
48 แล้วก็ 59
เอ้ย59 57นี่
ไอ้บ่พ้อง
59
ตีนมันเขา
อันนั้น37 26 37 48 3 59
ตัวนี้ตัวหยังครับ48บ่ครับตัวนี้
48
48ตัวนี้59
59
59
โอ้26 37 48 59โอ้สวยๆครับ บ่าวอีสานที่แกนมักตัวใดก่อนครับที่บ่าวอีสานที่แกนมัก
37
37แต่แม่มักตัวใดก่อนครับ
เว้าพื้นแม่แม่ก็มักซุตัวเพราะว่าเลขไอ้ เลขมันเข้ากับเลขเก่งแม่พอดีไหม
ตัวใดครับตัวนี้บ่ครับ 37ให้26ครับตัวจริง
ตัวใด
37นี่ก็งาม48 59นี่ก็งาม
59นี่ก็งาม48นี่ก็งาม
แม่น แต่มามักที่สุดคือ8558
37
โอ้เป็นห้าโอ้หมักเหมือนผมเลยเป็นห้า 59อันนี้ให้
แล้วสิจับเฉียงแบบนั้น
โอ้จับเฉียงกันลงมา
59 อ๋อ
85นี่เลข8นี่เลข5แม่มาเขียงแบบนี้
โอ
แม่น
แปด้
เฉียงมา
นี่แปดนี่ห้า
อ่ะเป็ดเฉียงมา
นี่ครับ
จับเฉียงลงมาเนาะ
ครับนี่เลข8นี่เลข5จับเฉียงลงมา
ก็มา
8594นี่แหละคือตัวมัก
8594
8594อ๋อ
ตัวนี้สี่
เป็นเลขตรงกับเลข
นี่เก้า
นี่9นี่ 4
แม่ติแม่ก็เลยมา
แม่น
สวยสวย
เลขตรง
ครับ
ครับผม
กับเลข แม่พอดี
ถ้าไปขอเพื่อท่านบ่ให้ติแม่พระ
บ่
อ๋อครับ ท่านมีแต่เขียนให้แบบนี้
เพิ่นเขียนให้แบบนี้ ถ้าผู้ใดดวงอันนี่เข้ากันกับเพิ่นมันก็สิได้สิถืก
ครับนี่เนี่ย
งวดเพิ่นเขียนให้งวดนั่นน่ะมันสับใจบ่เปลี่ยนหยังวะ มันมาจับเอาคู่จังซี้
อืม จับเอาแต่แบบเพิ่นเขียนให้
บัดนี้ แม่นบัดนี้มันสิออกเสียงจังซี้
โอ้มันออกเฉียง
ทั้งบนทั้งล่างแหม มันออกทั้งบนทั้งล่างแหมมันออกเสียง
58ซะบน
58 94นี่แหละคือตัวแม่มัก
38
58 94
ที่สุด
เมื่อนี้เพิ่นเขียนให้
85
เที่ยที่ใดนี่แม่
เที่ยที่สองบ่
เที่ยที่สอง
เทื่อที่สอง
งวดแรกเราเขียนให้แต่โดนไป
แต่เดือนใดละหึ
ทึกบ่แม่งวันนั้น บนรางเลย
ถือกยังว่าบนล่างยังว่าแต่ว่าเฮาจับใส่บ่ถือกยังว่ามัน
แต่ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็บอกว่ามันอาจจะบ่ได้จับคู่มันอาจจะสลับก็คือจังแม่ว่าแม่มัก 85กับ้
สลับโอ
94เนาะ
จ้ะ
มันจะสลับส่วนมากมันจังค่อยสิออกเป็นคู่จากที่
โดนๆมันสิออกเป็นคู่ว่าซั่นแล้วว่าหั่น
โอ้ อันนี้คือแบบนี้คือเป็นคู่ป่ะครับเป็นคู่
เป็นครูที่เพิ่นเขียนให้
แม่น
เสียนบ่
แม่น
เป็นคู่เป็นคู่สิ26 37 48 59 ถ้าสลับขึ้นสลับจังสี่บ่ครับ
นี่มัน สลับ
63สิบ่
แม่น
4
47
47 74 85สิบ่ครับ 85สิ
58
แม่น
บ่
แม่น
โอ้สลับสลับคุยกัน
เอาสิ ก็ได้นั่นน่ะ หกลงมาใส่เก้าข้างล่างนี่
แม่น
ก็ได้หมดจังซี่
สองลงมาใส่ห้าจังสี่ก็ได้ตัว
ค่ะ
โอ้สลับ
แม่น
แม่น
นี่แหละ
กันเอา
ค่ะ
มันสลับ
คือลักษณะที่เพิ่นบอก
โอ้เพิ่นมาบ่มาเป็นคู่อาจสลับกัน
แม่น
สลับกันเอา
เอานะครับจับเอาเด้อครับพี่น้อง
ก็คือจังแม่เราก็มัก85กับ94ก็สลับเนาะค่ะ
แม่น
ครับนี่เด้อนะครับ คุณแม่เพิ่น
โชคแล้วตัว
โชคแล้วแม่เนาะมาใส่บาตรเนาะมา
แม่น
ได้โชคแล้ว
เช้าเนี่ย
ได้โชคแล้ว
แม่ได้ขอบอกเมื่อกี้นี่หรือพันให้เลยบอกครับ
ได้โชคแต่เศร้าพุ่นเนาะ
เพิ่น
ใส่บาตรแต่เช้า
ใส่บาตรแล้วเพิ่นก็เขียนให้คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็จังซี่ล่ะเฮาใส่บาตรแล้วเพิ่นก็สิเขียนให้โลด
จับ
คันเพิ่นสิให้
แม่ทุกเทื่อแม่เคยขอบ่
ก็บ่เคยขอดิล่ะเพิ่นก็เขียนให้โลดดิล่ะ
ปกติคันเพิ่นจะบ่ให้เพิ่นก็ให้พรแล้วเพิ่นก็ขึ้นรถไปเลยแม่นบ่
แม่น
แต่มื้อนี้เพิ่นให้พรแล้วเพิ่นนั่งลงบ่นั่งลง
เขียนเรียกให้ ใกล้มือเรียกออกพอดีมันเลยมาเขียนให้
ใกล้มือเลขออกเนาะ <laughs> เพิ่นเลยเขียนให้ครับ
แต่มื้อนี้ก็เป็นวันโกนเนาะ
เมื่อนี้ก็เป็นวันโกนพร้อม
ปกติเพิ่นมาบิณฑบาตทุกมื้อบ่
บ่ เพิ่นสิบามือมา ส่วนมาก พระอาจารย์ที่เพิ่นไอ้เขียนเรียงให้นี่เพิ่นสิไปเรียน
โอ
มื้อนี้มัน้วันเสาร์เพิ่นเลยบ่ได้ไปเรียน
เนาะเป็นบุญแต่เป็นโชคแต่สั่น
ก็นับว่าเป็นโชคตัวเพิ่นได้มาบิณฑบาตเพิ่นได้มาเขียนให้ มื้ออื่นวันพระเพิ่นก็บ่ได้มาแล้ว
อ่ะ
59อุ้ย4เนาะนี่
สี่
4985นี่แหละ
แม่มัก
โอ้แม่
ที่แม่มัก
ตัวนี้
มักแค่นี้คู่นี้
จ้า กับ87นี่แหละตัวนึง
โอ้ 87แม่มักอย่างนี้
49
4985
85 87
ใช่
นี่คือโตแม่มัก
เจ้าตัวแม่มัก
พระเพิ่นเขียนให้เพิ่นมาบิณฑบาตตอนเช้าเนาะ
85ก็สวยเนาะแม่สลับถูกเนาะ
จ้ะ
กับซี่เก่าดิ
จ้ะ
โอ้สลับเสียงกับ87ก็งามอยู่
แล้วก็ 87
เอาแม่ซี่นี่แม่ ที่แม่ซี่นี่
8 8 7 9 4 8 5ที่เลขแม่ชอบนะนี่
เขียนเพิ่มอ๋อเนี่ย
ชอบเองเด้อนี่85นี่
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวแม่เขียนให้ใหญ่ๆเลยแทนทัน
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวเนี่ย
อันนี้8 8 5นี่คือชอบส่วนตัว
ชอบจับ อ๋อจับเฉียง
ใช่
ถ้า3ตัวไม่ชอบตัวไหน3ตัว
3ตัวเหรอ3ตัวก็285
อ๋อ3ตัว 285 285ตรงกับเลขของหลวงปู่สวงเลย
สามตัว สามตัวชอบ
อ้าว
285 เดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อ
285
คุณผู้ชมนะครับ
มันหมานเด้อแม่เด้อ
มันเด้อนะครับ
จ้า
เลขอาจจะมามืดนะครับ บ่มืดแล้วมาแบบแจ้งๆเลยครับตอนนี้ <laughs> บ่มืดแล้วครับ มาแบบแจ้งๆเลยครับหลวงปู่มาเขียนให้กลางตอนเช้าเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางสาธุสาธุเด้อแม่เด้อ
จ้า
สาธุให้เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะปู่
จ้า
หลวงปู่ให้แม่นะครับนะ เขียนเลขให้คุณแม่นะครับ นานๆที่วันโกนท่านจะมาครั้งหนึ่งแล้วมาเขียนให้เนาะ
จ้ะ
นะเขียนเลขให้ก็ต้องแบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ
แบ่งปัน
แบ่งปันกันแม่ก็ไม่เอาคนเดียวหรอก
จ้ะ
เรียกทีมงานมาถ่ายให้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชมปกติแม่ก็
หาแต่มีโชคนำกัน
ปกติแม่ก็ไม่ค่อยให้ผู้ใดเบิ้งแล้วเนาะ
บ่แล้ว
บ่แล้วแต่ว่านี่เจอพอดีเลย
เจอจังๆ
เจอจังๆครับ กลางแจ้งเลยก็ โอ้เป็นบุญครับคุณผู้ชมเด้อนะครับอ่ะสี่หางแค่นี้แหละง่ายๆเด้อ นะครับสี่หางมี36 26 37แล้วก็48 59แต่แม่ท่านชอบ 49 กับ
285
285เอาสองมานะแม่เนาะ
94นี่คือล่างนะนี่ที่แม่ชอบ
94 94ล่างมาแม่
ใช่ แม่ชอบ9อยู่ข้างล่าง
แม่ท่านบอกว่าท่านเขียนให้รอบแรกเข้าบนล่างเลยนะครับคุณผู้ชมเขียนรอบแรกเข้าบนล่างเลยงวดนี้ก็น่าจะบนล่างเช่นเดียวกันครับผมสาธุสาธุเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี